กัปตันชมพู่ย้ายเล่นลีกโรมาเนีย ร่วมทีมอีแดยอง หลังจากที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย หมดสัญญากับจาการ์ตาโปซิโว โปวาน ในโปลิกาประเทศอินโดนีเซีย ล่าสุดพรพรรณตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับราปิดบูคาเรสต์ในลีกโรมาเนียเรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานของเอเจนซี่ของกัปตันชมพู่สำหรับราปิดบูคาเรสต์ถือเป็นทีมชื่อดังในลีกโรมาเนีย เคยคว้าแชมป์โรมาเนียลีกถึง 19 สมัย แต่ปัจจุบันห่างหายจากการคว้าแชมป์มานาน โดยฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านมา จบอันดับ 7 ของลีก และคว้าอันดับ 3 โรมาเนียคัพ โดยปัจจุบันราปิดบูคาเรสต์ในลีกของโรมาเนีย มีผู้เล่นชุดปัจจุบันชื่อดังอย่าง อีแดยอง เซนเตอร์อดีตทีมชาติเกาหลีใต้ ซูเอลเล่ โอลิเวล่า ดีกรีทีมชาติบราซิล เตโอโดรา ปูซิส ลิเบโร ทีมชาติเซอร์เบีย ไอรามาเชเซมอนตาโว ทีมชาติคิวบา ผลงานของกัปตันชมพู่ในศึกเนชั่นลีก 2022 มีสถิติการเซตบอลมากที่สุด โดยทำไปได้ถึง 290 ครั้ง ขณะที่สถิติเซตเพื่อทำคะแนนสำเร็จทำได้ถึง 35.85% และค่าเฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 36.25% โดยทำได้ดีกว่าอันดับ 2 อย่างบริส กอนเกรส ลูกยางสาวจากเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้เพียง 223 ครั้ง ส่วนอันดับ 3 เป็นของออสเบคันซู จากตุรกีที่ทำได้ 184 ครั้ง